กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พี่แตนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่แตนจะมาแนะนำทุกคนทำไส้สังขยาชาไทยกันนะคะ วันนี้พี่แตนเลือกใช้ ชาตรามือถุงสีแดงเนาะ เป็นรสต้นตำรับค่ะ อันนี้จะให้กลิ่นหอม แล้วก็รสชาติอร่อยนะคะ อันนี้จะนิยมใช้กับ ทำเครื่องดื่มแล้วก็ทำไส้สังขยานะคะ แล้วเราจะมาทำตัวน้ำชากันนะคะ เพื่อที่เอาไว้ใช้สำหรับกวน กับกะทิค่ะ นี้ตัวผงชาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ คิดว่าหลายคนคงเคยใช้ตัวชาอันนี้มาบ้างแล้วนะคะ สำหรับสูตรนี้พี่แตนจะใช้ ผงชาประมาณ1ช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ1ช้อนโต๊ะกับเศษ1/2ช้อนชานะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เรา เสร็จแล้วก็จะใช้น้ำร้อนนี่นะคะ ประมาณครึ่งถ้วยตวงนะคะ ผสมลงไปกับตัวชานี้นะ เพื่อให้ได้น้ำชาสีส้มออกมานะคะ แล้วเราจะเทชาใส่น้ำร้อนเลยนะคะ ทิ้งไว้สักครู่ค่ะ ใช้ช้อนคนให้ชากับน้ำร้อนผสมเข้ากันดีนะคะ เพื่อที่จะได้ตัวน้ำชาออกมาเข้มข้นค่ะ เสร็จแล้วเราจะใช้ถุงกรองชานี้นะคะ กรองเอา เศษชาออกค่ะ เราจะใช้แค่น้ำชาในการกวนเท่านั้นนะคะ เมื่อเรากรองรอบแรกแล้วก็จะมีเศษชาที่ยังเหลืออยู่นะคะ อันนี้พี่แตนจะเติมน้ำเข้าไปอีกประมาณครึ่งถ้วยนะคะ เป็นน้ำร้อนเนาะ ในส่วนของผงชาที่เรากรองเสร็จแล้วเราก็จะทิ้งแล้วก็ทำความสะอาด ถุงกรองชาอีกรอบนึงแล้วเราก็จะนำมากรองอีกหนึ่งรอบนะคะ เพื่อให้เศษชาเนี่ยหลุดออกหมดเลยจะได้ไม่มีเศษดำๆเวลาเรากวนเนาะ นี่นะคะเราก็จะได้น้ำชาออกมาเป็นสีส้มแบบนี้นะ ค่ะแล้วก็ มาเตรียมส่วนผสมตัวอื่นต่อเลยนะคะ เรามาดูส่วนผสมของไส้สังขยาชาไทยกันก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้างเนาะหลักๆเลยก็จะเป็นหัวกะทินะคะ อันนี้พี่แตนสั่งพ่อค้าเขาให้คั้นเอา หัวกะทิครึ่งโลนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำตาลทราย200 กรัมค่ะ แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ จะเป็นแป้งขนมปังหรือแป้งเค้กก็ได้หมดนะคะ ผลลัพธ์ไม่ค่อยแตกต่างค่ะ เกลือเศษ1/4ช้อนชาเนาะ แล้วก็ไข่ไก่เบอร์3 2 ฟอง และสุดท้ายก็จะเป็นน้ำชาที่เรา กรองเอาเศษชาออกแล้วนะคะ อันนี้ประมาณ1ถ้วยตวงนะคะ ต่อมาเราจะตีไข่กับน้ำตาลที่ให้ขึ้นฟูขาวก่อนนะคะ แล้วเราค่อยเอาไปกวนเนาะ มาเริ่มต้นด้วย ใส่ไข่เข้าไปก่อนนะคะ เราจะตีไข่ให้แตกค่ะ แล้วค่อยใส่น้ำตาลทีละนิดนะคะ คนไปเรื่อยๆจน ขึ้นสีขาวสีเปลี่ยนนะคะ ค่อยๆเติมน้ำตาลไปทีละนิดนะคะ แล้วเราก็จะคนไข่ไปเรื่อยๆให้ไข่กับแล้วเราก็จะคนไข่กับน้ำตาลไปเรื่อยๆเพื่อให้ ขึ้นฟองขาวจริงๆแล้วถ้าเกิดใครมีเครื่องที่ใช้สำหรับ ตีไข่น้ำตาลก็ใช้ทุ่นแรงได้นะคะ อันนี้ไข่ก็จะเริ่มขึ้นขาวนิดนึงแล้วนะคะ ตีต่อไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็จะเริ่มใส่ตัวแป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไปนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ ค่ะ คนแป้งกับไข่น้ำตาลให้เข้ากัน แค่นี้เราก็สามารถเอาไปใช้กับเอาไปเริ่มไปกวนได้เลยนะคะ แบบนี้ได้แล้วนะคะ
มาเตรียมกวนไส้สังขยากันเลยเนาะ ก็จะเอากะทินะคะที่เราเตรียมไว้ค่ะ เทใส่กระทะทอง ตามด้วยน้ำชานะคะที่เรากรองไว้เนาะ แล้วก็เกลือค่ะ แล้วก็นำส่วนผสมที่เราตีไข่แป้งน้ำตาลนะคะ
เราก็จะใส่
มาเทรวมกันเลยค่ะ เปิดเตาใช้ไฟปานกลางก่อนนะคะ ก็กวนไปเรื่อยๆค่ะ เมื่อแป้งเริ่มสุกแล้วก็ขึ้นหน้าแบบนี้แล้วนะคะ แล้วก็จะเริ่มลดไฟลงเหลือเป็นไฟอ่อนนะคะ แล้วก็กวนต่อไปเรื่อยๆ จนง่วน แล้วก็เหนียวเหนืดนะคะ นี่ก็จะเป็นลักษณะของไส้สังขยาที่ได้แล้วนะคะ เวลาเราตักยกขึ้นมาแล้วมันก็จะเป็นรอยแบบนี้ค่ะ อันนี้คือสามารถใช้ได้แล้วนะคะ ก็ปิดแก๊สค่ะ นำมาเทใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็นค่ะ เมื่อเย็นแล้วเราก็จะใช้พลาสติกแรปหน้าขนมอีกรอบนึงนะคะ แล้วเราก็เอาไปใส่ตู้เย็นเพื่อให้ตัวไส้สังขยาเซ็ตตัวนะคะ เพื่อจะได้ให้ง่ายต่อการห่อขนมปังในคราวต่อไปอะค่ะ สำหรับไส้สังขยาชาไทยก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ